ไม่ต้องขับเลยพี่มีคนขับแล้วเป็นแฟนเลยดีกว่าจ้ะ
จริงเหรอคะ
จริงสิจ๊ะ
เป็นบุญของหนูจริงเลยค่ะ
อุ้ยบุญของพี่เหมือนกัน
ถ้าไม่เชื่อก็กลับไปเลย อย่ามาเกาะกระแสความดังของน้องชายพี่
เฮ้ยไอ้อ้วนหูปาก
ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องโชว์ผลงานการแสดงเขาดูแล้ว ร้องเต้น เล่นสเต็ป จัดไปให้ชุดใหญ่
เอาผลงานสร้างชื่อของพี่เลยดีกว่า
ใช่
ผลงานแรกหนูพร้อมไหม
พร้อมเลยค่ะ
อยากกรี๊ดนะน้องเก็บใจเอาไว้1 2 3โอ้ยโอ้ยหัวใจมันอ่อนแอ ใจมันอ่อนแอใจมันอ่อนแอเธอรู้ไหม ตอนนี้หัวใจมันอ่อนเธอมาเป็นคู่ใจได้ไหมช่วยมาดูแลหัวใจ ที่อ่อนแอ
โอ้ กลับตอนนี้ได้เลยลูก จะมาทนดูอะไรกันถึงอย่างนี้